สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการดูนะครับว่าในส่วนของเอ่อ Facebook ของเรานะครับ ไปเชื่อมต่ออยู่กับเอ่ออะไรบ้างนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของเอ่อแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของ ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของเอ่อเมนูนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูกันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมี ป๊อปอัพนะครับ แสดง ลงมา กันนะครับ ก็ถ้ามีป๊อปอัพแสดง ลงมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราก็จะข้ามไปสู่ของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ โดยในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวกันนะครับ ก็แท็บเมนูก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำการคลิกกันโลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการ ตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ของหน้าการตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ของเรากันนะครับ โดยถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าดำเนินการต่อ โดยแท็บเมนูที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในสองหน้าถัดมานะครับ โดยในหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อรายละเอียดนะครับแอปนะครับที่เรา ใช้ส่วนของเฟซนะครับ เชื่อมต่ออยู่กันนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะลบออกในส่วนของ แอปนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้งาน ที่เชื่อมต่ออยู่กับเฟซนะครับ ก็สามารถลบได้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกด้านละด้านหลังกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราในส่วนของดูรายละเอียดว่ามีเฟซเรานะครับ เชื่อมต่ออยู่กับแอปไหนบ้างนะครับ ก็ ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูถัดไปกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาส่งหน้าขั้นตอนถัดมากันนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูถัดไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแจ้งนะครับว่าเราได้ทำการ ดำเนินการตรวจสอบ กันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะวิธีการตรวจสอบนะครับ ว่า Facebook ของเรานะครับ เชื่อมต่ออยู่กับแอปอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะลบแอปนั้นออกไปกันได้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ